บิ๊กตู่เคาะขยายเพดานหนี้เป็น 70% ต่อ GDP เปิดช่องรัฐกู้เงินเพิ่ม ฟื้นฟูเศรษฐกิจปี 65สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชาญณรงค์ คุตโตในรายการจับกระแสเศรษฐกิจรู้ลึกรู้รอบเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นกระทรวงการคลังเปิดเผยบอร์ดนโยบายการเงินการคลังอนุมัติขยายเพดานหนี้สาธารณะไม่เกิน 70% จากเดิม 60% ของ GDP แล้วมั่นใจฐานะการเงินการคลังแข็งแกร่งแนวทางสร้างรายได้ชัดเจนมีความสามารถชำระหนี้ได้วันที่ 20 กันยายนนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าคณะกรรมการนโยบายการคลังของรัฐที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานได้มีมติเห็นชอบให้มีการทบทวนกรอบสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP จากเดิมที่กำหนดไว้ต้องไม่เกิน 60% เป็น 70% ทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ทางการคลังให้รัฐบาลและไม่เป็นอุปสรรคหากรัฐบาลมีความจำเป็นต้องกู้เงินเพื่อดำเนินนโยบายการคลังในระยะปานกลางโดยยังคงมีความสามารถในการชำระหนี้อยู่ในเกณฑ์ดีการทบทวนกรอบสัดส่วนการบริหารหนี้สาธารณะในครั้งนี้เป็นไปตามความในมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช 2561 ที่กำหนดให้มีการทบทวนสัดส่วนต่างๆอย่างน้อยทุก 3 ปี นายอาคมกล่าวว่าการทบทวนกรอบสัดส่วนการบริหารหนี้สาธารณะในครั้งนี้เป็นไปตามความในมาตรา 50 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช 2561 ที่กำหนดให้มีการทบทวนสัดส่วนต่างๆอย่างน้อยทุก 3 ปี ก่อนหน้านี้กระทรวงการคลังรายงานหนี้สาธารณะของประเทศณสิ้นเดือนกรกฎาคม 2564 มียอดหนี้จำนวน 8,909,063 ล้านบาท หรือ 55.59% ของ GDP ใกล้ระดับเพดานความยั่งยืนทางการคลังที่กำหนดไว้ไม่เกิน 60% อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้านี้หนี้สาธารณะไทยเพิ่มขึ้นกว่า 100,000 ล้านบาท โดยยอดหนี้สาธารณะเดือนมิถุนายน 2564 อยู่ที่ 8,825,097 ล้านบาท หรือ 55.20% ของ GDP เป็นการเพิ่มทั้งจำนวนหนี้และสัดส่วนหนี้ต่อ GDP ต่อเนื่องตั้งแต่ปีงบประมาณ 2564 ที่เริ่มมาตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ที่ผ่านมา สำหรับหนี้สาธารณะเดือนกรกฎาคม 2564 ที่เพิ่มสูงขึ้นมาจากการกู้โดยตรงของรัฐบาลเป็นส่วนใหญ่ทั้งการกู้เพื่อขอชดเชยการขาดดุลงบประมาณปี 2564 ที่มีกรอบการกู้อยู่ที่ 608,962 ล้านบาท และการกู้จากพรก.กู้เงินโควิดที่มีการกู้ไปแล้ว 17,726 ล้านบาท จากวงเงินกู้ทั้งหมด 1 ล้านล้านบาท และต้องกู้ภายในสิ้นปีงบประมาณ ซึ่งทำให้เสี่ยงเพดานหนี้สาธารณะจะเกินกรอบที่กำหนดไว้ 60% อย่างไรก็ดี คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐ ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน เห็นชอบขยายกรอบเพดานหนี้ไม่เกิน 70% ของ GDP เพื่อรองรับการกู้เงินจากพรก.โควิด 1 ล้านล้านบาท ในส่วนที่เหลือทั้งหมด รวมถึงการกู้จากพรก.กู้เงินโควิด 5 แสนล้านบาท ซึ่งล่าสุดคณะรัฐมนตรีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธาน เห็นชอบการปรับแผนการบริหารหนี้สาธารณะครั้งที่ 3 โดยให้มีการกู้เงินจากพรก. 5 แสนล้านบาท ภายในปีงบประมาณ 2564 จำนวน 1.5 แสนล้านบาท จากเดิม 1 แสนล้านบาท นอกจากนี้ในปีงบประมาณ 2565 รัฐบาลยังต้องกู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณอีก 7 แสนล้านบาท และกู้เพิ่มจากพรก. 5 แสนล้านบาท ในส่วนที่เหลือ 3.5 แสนล้านบาททั้งหมด ทำให้สัดส่วนเพดานหนี้สาธารณะที่คาดว่าสิ้นปีงบประมาณ 2564 จะอยู่ที่ 58% ของ GDP และคาดว่าปีงบประมาณ 2565 หนี้สาธารณะจะเกิน 60% ของ GDP ทำให้รัฐบาลต้องขยายกรอบเป็น 70% ของ GDP ก่อนหน้านี้นายอาคมได้กล่าวถึงการยกระดับขีดความสามารถและขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยว่าการที่ประเทศมีหนี้จากการกู้เงินในจำนวนที่สูงมากท่ามกลางสถานการณ์ในขณะนี้ไม่ใช่เรื่องที่แตกต่างไปจากประเทศอื่นที่มีความจำเป็นต้องกู้เงินเช่นกันต้องใช้เครื่องมือทางการคลังให้เป็นประโยชน์ในภาวะที่นโยบายการเงินยังไม่สามารถดำเนินการได้เต็มที่นักนอกจากนี้มองว่าตลาดทุนของไทยยังมีโอกาสดีหุ้นไทยไม่ได้แย่เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆจึงยังมองเห็นการฟื้นตัวได้ในอนาคตขณะเดียวกัน SME ที่จะเป็นดาวรุ่งจะต้องคำนึงถึงทิศทางของประเทศว่าจะก้าวไปทางไหนซึ่งต้องดูแนวทางนโยบายของรัฐบาลควบคู่ไปด้วยทิศทางการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในอนาคตนั้นถ้ากู้เยอะแล้วหนี้ต่อ GDP สูงขึ้นแต่หากรายได้ไม่เพิ่มขึ้นก็แน่นอนว่าต้องเป็นหนี้สินดังนั้นความสามารถในการหารายได้เรามีโอกาสเช่นโครงการใน EEC ที่เป็นโครงการ New S-Curve ซึ่งทิศทางที่ธุรกิจไทยจะเติบโตไปในอนาคตได้ต้องคำนึงถึง 3 ด้านคือไบโอชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับสิ่งเหล่านี้จะถือเป็นโอกาสของเราทุกคนนายอาคมยังกล่าวเพิ่มอีกว่าภาพรวมเศรษฐกิจไทยตั้งแต่ช่วงต้นปีโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี 2564 ขยายตัวได้ 7.5% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน และหากเทียบรายไตรมาสจะพบว่าเศรษฐกิจไทยเริ่มดีขึ้นเป็นลำดับ แม้จะยังไม่ฟื้นตัวได้แข็งแรงมากนักก็ตาม แต่ก็เริ่มเห็นแนวโน้มที่จะกลับมาดีขึ้น โดยเชื่อว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 จะยังอยู่กับประเทศไทยต่อไปอีก เพียงแต่จะอยู่ร่วมกันอย่างไร ให้เศรษฐกิจสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ด้วย ส่วนการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา เป็นความพยายามของรัฐที่จะสร้างสมดุลระหว่างการดูแลด้านสาธารณสุขกับด้านเศรษฐกิจ คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจได้ใหม่ในรายการจับกระแสเศรษฐกิจวันนี้สวัสดีครับ พาแผนลงทุนรัฐวิสาหกิจปี 65 วงเงิน 5 แสนล้านบาท สร้างงาน 163,000 คน ปั๊มรายได้ 124,000 ล้านบาท สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมชาญณรงค์ คุตโตในรายการจับกระแสเศรษฐกิจรู้ลึกรู้รอบเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อเตรียมการรองรับแผนการฟื้นฟูเศรษฐกิจและการสร้างรายได้เข้ารัฐ ภายใต้ปีงบประมาณ 2564 ที่จะเริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ที่ประชุมครม.ได้ไฟเขียวกรอบงบลงทุนรัฐวิสาหกิจปี 65 ทั้ง 49 แห่ง วงเงินดำเนินการ 1.51 ล้านล้านบาท วงเงินเบิกจ่ายลงทุนทั้งหมดเกือบ 5 แสนล้านบาท โดยแบ่งเป็นงบของรัฐวิสาหกิจทั่วไป 44 แห่ง และงบของรัฐวิสาหกิจที่มีฐานะเป็นบริษัทมหาชนในตลาดหลักทรัพย์ และบริษัทในเครือรวมอีก 5 แห่ง เป้าหมายเพื่อสร้างรายได้ถึง 124,000 ล้านบาท คาดสร้างตำแหน่งงาน 163,000 ตำแหน่ง เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2564 นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าครม.เห็นชอบกรอบและงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจ 44 แห่ง ภายใต้สังกัด 15 กระทรวง ประจำปีงบประมาณ 2565 วงเงินดำเนินการ คือวงเงินสำหรับให้รัฐวิสาหกิจใช้เป็นกรอบลงนามในสัญญาเพื่อลงทุนจำนวน 1.48 ล้านล้านบาท และวงเงินเบิกจ่ายลงทุน คือวงเงินที่มีการเบิกจ่ายจริง เพื่อใช้ในการดำเนินการตามสัญญาจำนวน 307,000 ล้านบาท ตามที่สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเสนอ ทั้งนี้ได้มีการทบทวนและปรับปรุงเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ความจำเป็นและความพร้อมในการลงทุน เมื่อรวมการลงทุนของรัฐวิสาหกิจประเภทบริษัทมหาชนจำกัด และบริษัทในเครือจำนวน 5 แห่ง รวมรัฐวิสาหกิจทั้งหมด 49 แห่ง แล้วทำให้ในภาพรวมจะมีการลงทุนตามภาระปกติ และโครงการต่อเนื่องในปี 2565 มีวงเงินดำเนินการจำนวน 1.51 ล้านล้านบาท และวงเงินเบิกจ่ายลงทุนจำนวน 4.68 แสนล้านบาท รองโฆษกรัชดายังกล่าวเพิ่มเติมว่าเงินลงทุนของรัฐวิสาหกิจทั้ง 44 แห่งนี้จะทำให้เกิดการขยายตัว GDP ของประเทศไทยได้ 0.17% หากรวมรัฐวิสาหกิจอีก 5 แห่ง GDP จะขยายตัว 0.31% ช่วยให้เกิดการจ้างงานในระบบกว่า 163,000 คน และนำส่งรายได้ให้แก่รัฐ 124,000 ล้านบาท นอกจากนี้ครม.รับทราบประมาณการงบทำการรัฐวิสาหกิจประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีกำไรสุทธิประมาณ 65,171 ล้านบาท และรับทราบประมาณการแนวโน้มการดำเนินงานในช่วงปี 2566 ถึง 2568 ของรัฐวิสาหกิจ ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะมีการลงทุนเฉลี่ยประมาณปีละ 428,953 ล้านบาท และผลประกอบการจะมีกำไรสุทธิเฉลี่ยประมาณปีละ 82,722 ล้านบาท ล่าสุดรัฐวิสาหกิจนำเงินส่งเข้ารัฐในเดือนมิถุนายน 2564 จำนวน 134,553.313 ล้านบาท รวมสะสมตั้งแต่ต้นปีงบประมาณจนถึงเดือนกันยายนจำนวน 105,568.963 ล้านบาท ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ โดยนางปานเทพศรีพิมลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ เปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจครั้งที่ 3/2564 เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2564 ได้พิจารณาในเรื่องต่างๆ คือ 1. ที่ประชุมเห็นชอบหลักเกณฑ์การเสนอกรอบนโยบายการพัฒนาและทิศทางการลงทุนของรัฐวิสาหกิจในกำกับ เพื่อให้กระทรวงเจ้าสังกัดใช้ในการจัดทำกรอบนโยบายสำหรับประกอบการจัดทำแผนพัฒนารัฐวิสาหกิจ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 2. รับทราบความคืบหน้าการดำเนินการแก้ไขปัญหาองค์กรของรัฐวิสาหกิจทั้ง 6 แห่ง ได้แก่การรถไฟแห่งประเทศไทย องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน บริษัทอสมทจำกัดมหาชน ธนาคารพัฒนารัฐวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย อย่างไรก็ตาม การนำเงินส่งรายได้แผ่นดินของรัฐวิสาหกิจและกิจการที่กระทรวงการคลังถือหุ้นต่ำกว่า 50% ในช่วง 9 เดือนปีงบประมาณ 2564 ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 ถึงมิถุนายน 2564 นั้น มีการนำเงินส่งเป็นรายได้แผ่นดินรวม 105,568.96 ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าประมาณการไว้ 28,984.35 ล้านบาท โดยประมาณไว้ที่ 553.31 ล้านบาท สาเหตุที่นำส่งรายได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนั้น เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้รัฐวิสาหกิจมีรายได้และกำไรลดลง จึงจำเป็นต้องส่งรายได้ให้แผ่นดินน้อยลงตามไปด้วย เช่น บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ปี 2563 มีกำไรสุทธิ 238 ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่าประมาณการที่กำหนดไว้ว่าจะมีกำไร 1,312 ล้านบาท ทำให้ต้องนำเงินส่งรายได้แผ่นดินน้อยลงตามไปด้วย ธนาคารออมสินนำส่ง 10,664 ล้านบาท ธนาคารอาคารสงเคราะห์นำส่ง 3,661 ล้านบาท การท่าเรือแห่งประเทศไทย 1,973 ล้านบาท เป็นต้น นางสาวรัชดายังกล่าวอีกว่า ครม.มีมติเห็นชอบปรับปรุงหลักเกณฑ์โครงการสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชน ภายใต้มาตรการพิเศษขับเคลื่อน SME สู่ยุค 4.0 เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือธพว.เป็นหน่วยงานดำเนินการหลักสำหรับหลักเกณฑ์ที่ขอปรับปรุงได้แก่ 1. ปรับระยะเวลากู้ยืมเป็นสูงสุดไม่เกิน 10 ปี และระยะเวลาปลอดชำระคืนเงินต้นสูงสุดไม่เกิน 2 ปี จากเดิมกำหนดระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน 7 ปี และระยะเวลาปลอดชำระคืนเงินต้นสูงสุดไม่เกิน 12 เดือน 2. อัตราดอกเบี้ยคงเดิม แต่ปรับระยะเวลาให้เป็นไปตามที่ขยายถึง 10 ปี กรณีผู้กู้เป็นบุคคลธรรมดา ปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ MLR ลบ 1.875 ต่อปี ปีที่ 4 ถึงปีที่ 10 ให้เป็นไปตามอัตราดอกเบี้ยที่ธพว.กำหนด กรณีผู้กู้เป็นนิติบุคคล ปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ MLR ลบ 3.875 ต่อปี ปีที่ 4 ถึงปีที่ 10 ให้เป็นไปตามอัตราดอกเบี้ยที่ธพว.กำหนด 3. หลักประกันปรับให้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ค้ำประกัน หรือใช้หลักประกันตามที่ธนาคารกำหนดได้ สำหรับโครงการสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนดังกล่าว มีกรอบวงเงิน 50,000 ล้านบาท โดยข้อมูลวันที่ 30 มิถุนายน 2564 ธพว.อนุมัติสินเชื่อไปแล้ว 25,566 ราย วงเงิน 43,110 ล้านบาท คิดเป็น 86.22% ของวงเงินสินเชื่อรวมโครงการ คงเหลือวงเงินสินเชื่อ 6,889 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ 4,100 ราย รักษาการจ้างงานได้ไม่น้อยกว่า 20,500 คน และสร้างเงินหมุนเวียนให้ในระบบ 31,551 ล้านบาท คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจได้ใหม่ในรายการจับกระแสเศรษฐกิจวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา